สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ไปต่อกันที่ราศีพฤษภไม่ใช่ ราศีมิถุนธาตุลมค่ะ ราหูย้ายราศี 17 ตุลาคม ปี 2566 ยาวไป 18 เดือน ชีวิตเปลี่ยนยังไงบ้าง มิถุนธาตุลมค่ะ ราหูคือดาวตัวแทนของสุภะความสำเร็จ ความรุ่งเรืองก้าวหน้า เป้าหมาย สุภะในหนึ่งก็คือการแต่งงานด้วยนะคะ ความสำเร็จ ความรุ่งเรือง ความสุขสงบ ความดีงาม การได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้ใหญ่เจ้านายค่ะ ราหูสุภะ อยู่ในเรือนกัมมะ ปัจจุบันการลงมือทำอาชีพนะคะ ราหูอยู่ในเรือนพฤหัส พฤหัสนั้นก็ ไปอยู่ในเรือน <coughs> ลาภะนะคะ ความดีงาม การกระทำลงมือทำก้าวหน้านะคะนำพาให้ได้ลาภ ลาภผลนี้ก็เกิด การเปลี่ยนแปลงเกิดความสุขนะคะ เกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น เพื่อนร่วมกันงานการสังคม เพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาตินะคะ ความก้าวหน้าความรุ่งเรืองสำเร็จนะคะ มีแรงกระตุ้นมีหนทางออกสนับสนุนส่งเสริมให้ตนเอง ได้พบกับอีกฝ่าย เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิต ดีงามไปสู่ความรุ่งเรืองมีความสุขสนุกสนานมากยิ่งขึ้น เกิดความมั่นคง ผูกพันกับบุตรหลานบริวารนะคะ การเข้ามาร่วมด้วยช่วยเหลือกันและกันนี้ มีความ สนุกค่ะ เกิดลาภผล ที่ การกระทำลงมือทำนะคะ ราหูสุภะไปอยู่ในเรือนกัมมะอาชีพ action การกระทำการลงมือทำจะนำพาให้ได้ลาภนะเกิดการ เปลี่ยนแปลง นะตนเองค่ะ มีสิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ ชีวิตเปลี่ยนดีขึ้นค่ะราหู ในเรือนกัมมะการกระทำค่ะ อาชีพด้วยค่ะ มิถุนนะคะ การตัดสินใจครั้งสำคัญนะคะ ความสำเร็จไม่ได้มาโดยง่ายค่ะต้องเหนื่อยค่ะ การ พึ่งพาตนเอง ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ นะก็จะได้ตั้งหลักได้ค่ะอัตหิอัตโนนาโถค่ะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ก็เป็นที่พึ่งพิง ของญาติมิตรนะการเริ่มต้นฉลอง ความยินดี ได้รับแก้แหวนเงินทองของขวัญของรางวัล มีผล ตอบแทนเกิดการตั้งหลักได้ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ เริ่มต้นฉลองความยินดี คนโสดก็จะ ไม่โสดคนแต่งงานแล้วก็จะ มีบุตรนะคะ อันนี้ ความสุขนะคะ จำไว้ค่ะว่าสุขก็เป็นเรื่องชั่วคราวชื่นชมยินดี กับที่ ยังมีความสุขแต่ถ้าทุกข์แวะเวียนเข้ามา ก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ การกระทำอันนี้ก็ได้พบกับหุ้นส่วนคนรักคู่ครองคู่ค้า อันนี้ถ้าได้พบคู่แล้วก็ไปพบกับคนที่ใช้กรรมมาแล้วนะคะไปพบกับคนที่มีเรื่องราวของความรักผ่านความผิดหวังมา พื้นฐานแล้ว ชาวมิถุนต้องได้เจอ ก็เขาก็มา ร่วม เริ่มต้นใช้ชีวิตกับชาวมิถุน นะก็จะได้ นำประสบการณ์เก่าๆมาถ่ายทอดให้รู้ค่ะ อดีตที่ผ่านมานะคะ ถ้าเป็นบริวารลูกจ้าง ประสบการณ์ยังน้อยก็ศึกษาใฝ่รู้มีความรู้ติดตัว ทั่วไป การศึกษาไม่สิ้นสุด เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวาร ก็ได้ มีการงานการสังคมร่วมกันมาร่วม ชุมนุมร่วมการงานอาชีพค่ะ ปัจจุบันค่ะทำได้ดีมากความขยันหมั่นเพียรภาคเพียรวิริยะอุตสาหะ ก็เริ่มตั้งหลักได้ได้ทำใน สิ่งที่ มีประสบการณ์การงานก็มีช่วง เงียบวังเวงวิเวกวิเววานะคะตามภาวะ ของเศรษฐกิจ อันนี้ปัจจุบันความขยันภาคเพียร ก็ตั้งหลักได้สู้ ขยัน ผลตอบแทนรายได้ผลการเงิน ร่วมกัน กับเพื่อนการงานการสังคม ลงทุนนี้ ในปัจจุบันขยายผลออกไปความขยันหมั่นเพียรก็ได้เรียนรู้ค่ะ อนาคตไม่ไกลไม่ไกลเรียนรู้ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีอะไรเกิดและไม่ดับ วนเวียนและเวียนวนนะเกิด ตั้งอยู่แล้วก็ดับแล้วก็เวียนวนมาอีก มาเรียนรู้ให้เราได้รู้ว่าไม่ประมาทนะ การเงินรายได้นี้ถ้าไปเกี่ยวข้องกับงานทางด้าน งานเก่านะคะ มาทำให้เกิด สมัยใหม่ งานเกี่ยวข้องกับ สุขภาพดีค่ะก็ได้เดินทางไกลค่ะเพื่อ หาการงานอาชีพนะได้รับมรดก สืบทอดนะจากผู้ใหญ่ งานนี้ ก็ได้ทำการงานผลักดัน อยู่เบื้องหลังก็คือ อีกฝ่ายนะคะผู้ใหญ่เจ้านายผลักดันให้เกิดลาภผล เกี่ยวข้องกับงานที่ เกี่ยวข้องความเป็นความตายงานสุขภาพได้มีมรดกสืบทอดเดินหน้าต่อไปนะอนาคตไม่ใกล้ไม่ไกล มีสุขภาพดี เข้มแข็งให้ผลตอบแทนเป็นรายได้การงานอาชีพ มีเลือดลมขยันลงทุนการงานสังคม ร่วมกันกับบริวาร ก็ จะทำให้ตนเอง ตัวเองนะคะ ฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบจะได้ลาภไม่คาดฝัน นำสิ่งเก่ามาทำให้ทันสมัยใหม่สถานที่เก่าๆได้ลาภมรดกสืบทอดณตึกลักฟ้าณตึกระฟ้าแห่งหนึ่งในเมืองกรุงนะคะ ฟ้าผ่าเปี้ยง สถานการณ์ขึ้นขึ้นลงลงต้องจริงจังมุ่งมั่นตั้งใจจะได้ลาภ ลาภนี้ เกิดการแข่งขันมีธุรกิจเล็กๆของตนเองนะสิ่งเก่าๆอะไรเก่าๆที่ไม่ เป็นแก่นสารไร้สาระก็ นำขจัดออกไปนะคะขจัดหยักแย่ใยแมงมุมให้ นำพาให้ได้ลาภ อันนี้ เลือดลมกล้าขยันในหลักแหล่งที่ทำกิน การลงทุนนี้ เสี่ยงแล้วมีความสุขสนุกสนานมีผู้คนมาร่วม เดินทางทำการงานอาชีพงานเลือดลมค่ะ งานกล้าแข็งขันขยัน สถานการณ์เศรษฐกิจแม้จะขึ้นขึ้นลงลงแต่มีหลักแหล่งที่มั่นคงแล้วก็ต่อยอดมีธุรกิจเล็กๆของตนเองก็ขยายผลออกไป อันนี้ แวดล้อมด้วยธุรกิจอสังหานะคะ ธุรกิจเล็กๆนี้ สามารถขยายออกไปแต่ก็ เป็นความหวังกำลังใจไม่ต้องรีบร้อนใจร้อนนะคะอยู่ให้ห่างไกลอะไรก็อยู่ให้ห่างใจไกลจากอารมณ์นะคะ อารมณ์ ทำให้จิตใจเราว้าวุ่นวุ่นวาย มันเกี่ยวข้องกับ การกระทำการงานอาชีพด้วยนะคะเพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับคน คนแปลกหน้าคนต่างที่ต่างถิ่นมาร่วมการงานการสังคมร่วมกัน ให้แลกเปลี่ยนกันที่ความคิดนะคะ คิดเพื่อพัฒนาไม่ใช่เพื่อ เอาชนะนะคะ ชนะธุรกิจการงานอาชีพ มีโอกาสมั่นคงเป็นเศรษฐีนะคะไม่ต้องรีบร้อนค่ะ อันนี้ก็คือในเรื่องราวของ ความหวังกำลังใจค่ะ ขจัดอารมณ์ร้อนๆออกไปได้ก็ ห่างไกล จากคนใจร้ายก็เริ่มที่ตัวเราใจเย็นไม่ต้องรีบร้อนบทสรุปผลลัพธ์ก็เป็นเศรษฐีค่ะ การเงินรุ่งเรืองค่ะเกิดการเปลี่ยนแปลง มีการงานการสังคมผลตอบแทนก็ มีการเงินรู้คุณค่า ความมั่นคงกับงานและ รายได้ ได้ลาภค่ะนะราหูสุภะนะความดีงามความสำเร็จความรุ่งเรืองเป้าหมายนะคะเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนไปสู่ความรุ่งเรืองราหูสุภะไปอยู่ในเรือนกรรมอาชีพค่ะ การกระทำนะคะ การงาน ดูแลรับผิดชอบหน้าที่ของตนก็ได้ลาภนะคะ และได้ ร่วมกัน การลงทุนร่วมกันกับ บริวาร มีการแข่งขันที่ตนเองค่ะTruth ค่ะนะ สิ่งที่ปกปิดไว้ไม่มิดนะปกปิดไม่ตลอดก็คือ อาทิตย์พระจันทร์นะ และความจริงนะ รู้จริงนะ นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ เปิดเผยของตนเองออกมาค่ะ ในที่สุด ท่านกาลเวลาจะเปิดเผยความจริงในสิ่งที่เรามีและเราเป็นค่ะ แม้ว่าความจริงที่เปิดเผยออกมานะต้องผ่านความเจ็บปวดนะคะแต่ความจริง จะทำให้เรา ได้ หลุดพ้นนะคะ Protection ขอบคุณค่ะ ท่านกาลเวลามาบอกให้รู้สิ่งที่จะนำติดตัวไปได้อนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลนี้ ก็คือนะคะ ความดีงามค่ะ ดาวเสาร์มรณะไปอยู่สุภะนะราหูค่ะ ท่านกาลเวลามาบอกให้รู้ไม่มีอะไร จะนำติดตัวไปได้ไม่ว่าลาภยศสักการะ สิ่งที่จะนำติดตัวไปได้ก็คือความมั่นคงของ สิ่งที่เราไม่ไปยึดมั่นถือมั่นค่ะนะอันนี้เศรษฐี ใจดีใจบุญชอบทำบุญสุนทานค่ะ ก็จะยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ อันนี้หมั่นเพียรภาวนานะคะไปไหนไกลๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้แคล้วคลาดรอดปลอดภัยไม่ว่าจะไปพบเจอสถานที่แปลกหน้าหรือคน แปลกถิ่นหรือสถานที่ไม่คุ้นเคยค่ะ Connection เชื่อมโยงเครือข่ายถึงกันต่อไปค่ะไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะมีอะไรอยู่ใต้น้ำค่ะ เพราะเรา คือคนจริงค่ะ ราหูสุภะอยู่กรรมะ การกระทำสำคัญที่สุดนะคะราหูการงานอาชีพ นำพาให้เกิด การเปลี่ยนแปลงกับสิ่งใหม่ๆค่ะ